ดูดนมชมพระอาทิตย์ขึ้น เหรอ สายป่าน ฮะ ตื่นเช้ามาก็ดูดนมชมพระอาทิตย์ขึ้นเลยเหรอ ฮะ โน่นพระอาทิตย์กำลังโผล่กำลังขึ้นเลย สายป่านก็ดูดนมมันใหญ่เลย ฮะ แซบใหญ่เลยเหรอ สายป่านเอ้ยโอ้ เฮ้ย ดูดนมชมพระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์กำลัง โผล่ขึ้นมาจากก้อนเมฆเนาะ สายป่านก็ดูดนมใหญ่เลย บรรยากาศเช้าๆเนาะ สายป่านเว้ย แซบใหญ่เลยแซบใหญ่เลย แซบใหญ่เลย ไปโน่นเพื่อนๆไปแล้ว เพื่อนๆไปแล้ว สายป่านเอ้ย เพื่อนไปแล้ว พระอาทิตย์ขึ้นมาเยอะแล้วนั่นน่ะ ไปเร็ว ไปเร็วเพื่อนไปเร็วเร็ว นั่นเพื่อนมาหาแล้ว อ้าวเพื่อนมาหา อ้าว อ้าวเพื่อนมาหายังจะกินนมอีก โอ้เพื่อนมายืนรอ อ้าวพี่ๆมายืนรอเนาะ โอ้ยืนรอน้องกินนมเว้ย โอ้ย อิ่มได้แล้วเออ ไว้ <laughs> เอ้ยดูดิดูพี่ๆเข้ามายืนรอ ยืนรอน้องกินนมเว้ย เออ <laughs> มายืนรอสายป่านกินนม อ้าว อิ่มได้แล้ว อ้าว อิ่มได้แล้ว เออ เดินทางต่อ <laughs> เฮ้ย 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 ไม่อิ่มสักทีเว้ย ดูหน้าพี่เขาดีนี่นี่ ดูหน้าพี่เขามายืนรอเด้อ สายป่านเอ้ย กินหญ้ารอเลย ยืนรอไม่ไหว กินหญ้ารอเลยเนาะ อ่ะ อ่ะ ยืนรอน้องกินนม อืม ขี้ให้ดูอีก อืม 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 อ่ะ มารอน้องกินนม เฮ้ย เฮ้ย รอน้องกินนมเนาะ